การพับกลีบใบตองในรูปแบบใหม่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย ขนาดที่ 1 หันสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งหันไปทางขวาหาจุดกึ่งกลางพับเฉียงฝั่งขวาเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลางฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆวางลงไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็พับในรูปแบบเดียวกันเลยทั้ง 3 ขนาดนะคะ และประขอเพิ่มเติมในส่วนของขนาดการตัดใบตองในคลิปนี้สามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ แล้วก็แผ่นที่ 3 นะคะก็คือขนาดสุดท้าย เมื่อเราทำครบทั้ง 3 แผ่นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆนำในส่วนของกลีบแรกมาเลย แล้วก็กลีบต่อไปนะคะ จะเป็นขนาดกลาง สุดท้ายกลีบที่ 3 เป็นขนาดเล็กสุดค่ะ วางจัดระยะลดต่ำให้ได้ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วมุมด้านขวาโค้งไปทางด้านซ้าย และซ้ายทับขวา จากนั้นเย็บแม็กและตัดเก็บมุมออกได้เลยนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับกลีบใบตอง หรือว่ากลีบกระทงในรูปแบบใหม่สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ